มาเดี๋ยวเรามา เปิดคัมภีร์กันก่อนเลยสิบเล่ม ตึ๊ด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  ขาวล้วน มาเปิดไข่กันต่อเลยสิบเล่มไอ้สิบฟองดิ เอ้ยมาเว้ยมาเว้ย ไม่หวังแดงหรอกเปิดหลายรอบแล้ว ไม่เคยได้หรอก มาดิครับมาดิครับไม่มาดอก ไม่มาไม่มาไม่มา เอ้ย มาได้ไงวะ เปิดไปตั้งหลายรอบ จะมาก็มา เออตัวแรกตัวแรกมาเฉยอะ เพิ่งเคยเปิดได้เล่นมาจนจะเวลเจ็ดสิบแล้วเนี่ย อ้าวก็ได้เฉยอะเพิ่งเคยเปิดได้เนี่ย ผสมก็ผสมไปตั้งเยอะ ผสมแล้วผสมอีก โอ้